โอ้สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับรีวิว ที่ดินอำเภอโนนสะอาดป๋าสุจินเนาะ
ครับครับสวัสดีครับสุจิตครับผม
ป๋าอะไร ป๋าสุจิตนะครับแนะนำนะครับป๋าเสือมาดูนะครับ
สุจิตครับ
ที่ตรงนี้เป็นที่แปลงหนึ่งที่สวยงามมากนะครับในเมืองโนนสะอาดนี้ใน นะครับ ติดถนนสายหลักนะครับติดถนนสายหลักครับติดถนนสายหลัก ยาว ประมาณเท่าไหร่ล่ะประมาณ 70-80 เมตรนะครับถึง100 เมตรนะครับติดถนนสายหลักนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดอะไรปะ
ตลาดนัดคลองถมใหญ่ของอำเภอโนนสะอาดครับ
ตลาดนัดคลองถมนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นที่ดินมีแหล่งน้ำด้วยนะมีแหล่งน้ำด้วย ประมาณกี่ไร่ปะ
43 ไร่ครับผม
43 ไร่นะครับนี่ติดถนน สายโนนแยกจากโนนสะอาดห่างจาก ถนนมิตรภาพเท่าไหร่ปะ
ประมาณ200 เมตรครับผม
ไม่ถึง200 เมตรนะครับ จำนวนทั้งหมดกี่ไร่แล้วปะ
43 ไร่ครับ
43 ไร่นะครับ43 ไร่นะฝั่งด้านขวามือนะครับ จะ ขายในราคาเหมาเท่าไหร่ปะ
คือราคาที่ตั้งไว้30 ล้านครับผม
30 ล้านนะครับปะ
คือต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้นะครับ โอเคนะครับอ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับถ้าใครสนใจ ติดต่ออาจารย์อุทัยนะครับอาจารย์เสือนะครับ 0612400686 นะครับ สวัสดีครับ